พอกินยาตัวไหนตัวไหนมา มันก็ไม่หายไม่ดีขึ้นนะนะ
อืมค่ะ
ไม่ดีขึ้นเลย เส้นมันตึงเดินแทบไม่ไหวแล้วบิณฑบาตไม่ไหวแล้วทีนี้เป็นตัวพึ่งสุดท้าย
อืม
พอได้กินยาตัวนี้ไปมันก็ก็ดีขึ้นนะมันก็ดีขึ้น
ค่ะกินดีบูนใช่ไหมคะพระอาจารย์
ดีบูนนี่เนี่ยนะรู้สึกว่ามันดีนะมันก็ดีขึ้นเลยนะสองกล่องขึ้นไปนะ
ค่ะ สองกล่อง
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อนละ
อ๋อ
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อน ขอบอกต่อดีมากๆดีมากๆ ไม่ไม่ต้องเชื่อนะแต่ว่าขออยากอยากให้ลองดูคนที่เคยยังไม่ได้เนี่ยอยากให้ลองเนาะ
นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ
มัน มันไม่ตรงเหมือนเนี่ย
อืม
<laughs> มันจะเอียงเอียงไปละมันจะเอียงเอียงไปละ
อ๋อ ค่ะ
มันนั่งตรงไม่ได้มันนั่งตรงได้ละเมื่อก่อนเนี่ยมันจะงองุ้มอยู่เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บมันจะมันจะตรงได้นะมันจะตรงได้นั่งได้นานขึ้นห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวนี้มันก็มันมันคล่องกว่าเก่าได้นั่งได้นานกว่าเก่าดีมากๆดีมาก
นั่งตรงนั้น
มันปวดหัวเข่าปวดเอวเดินกระเพกกระเพกกระเพกไปไหนลูกก็ต้องจูงแต่ตั้งแต่กินยาตัวเนี้ย ไม่ต้องจูงป้าแล้ว
ค่ะคุณป้า ค่ะก็คือคุณป้าทานไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
ประมาณหกกล่องได้แล้วมั้ง
หกกล่องแต่คุณป้าเริ่มรู้รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะคุณป้า
กล่องที่สองนั่งอะไรอ่ะพอลุกนั่งพื้นอย่างนี้ลุกก็ไม่ต้องนั่นแหละเมื่อก่อนต้องยกซ้ายยกขวา
ค่ะ ค่ะ
นี่ดีขึ้นเยอะ
ดี
ปวดสะโพกร้าวลงปลายปลายเท้าชา
ค่ะแล้วก็หลังจากทานไปเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะคุณป้า
มันรู้สึกดีขึ้นตอนซองที่สามที่สี่เนี่ยค่ะ
ซองที่สามที่สี่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
โรคประจำตัวคือกระดูกทับเส้นห้าซองซองที่ห้า
เอ่อซองที่ห้า อ่าคือกล่องแรกแต่ซองที่ห้า
ใช่เออแล้วก็มาอ้าว
อ่าค่ะ คือไอ้ที่ว่าบอกว่าซองที่ห้าในกล่องแรกอะที่บอกว่าหายอ่ะมันหายยังไงแม่
ใช่ ใช่ มันหายมันปิดทิ้งอ่ะ
มันหายหมดที่
ไอ้ที่มันปวดเนี่ยนะมันหายมันปิดทิ้ง
อ่า
ผ่าตัดสมองมาเส้นเลือดตีบจ้ะขาอ่อนแรงแขนยกไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้น
องตีบ ค่ะ
เดินไม่ได้นั่งไม่ได้
ค่ะ
ก็นอนอยู่แต่ติดเตียงขาบวมแขนบวม
นะคะ ค่ะ
มือนี่บวมมากเลยค่ะ
ค่ะ
ยกไม่ขึ้นเลยหนักอย่างหินเลย
หนักเนี่ย ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาทานดูว่าเอ๊ะทำไมมันเบาขึ้น ก็แฝงแขนได้ยกแขนทานได้สามกล่องจ้า
ค่ะ ไปได้กี่กล่องแล้วคะ อย่างไรบ้างคะ
ดีขึ้นอย่างนี้เลยค่ะแขนยกได้เนี่ย
ค่ะจากตอนแรกยกไม่ได้
ตกลงได้ยกไม่ได้เลยจ้ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะโดนผ่านไปตั้งหลายเดือนมั้งพอกินยาตัวไหนตัวไหนมามันก็ไม่หายไม่ดีขึ้นนะนะ
อืมค่ะ
ไม่ดีขึ้นเลยเส้นมันตึงเดินแทบไม่ไหวแล้วบิณฑบาตไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้เป็นตัวพึ่งสุดท้าย <laughs> มันมันแย่มากๆนะมันแย่มันแย่มากๆเส้นเส้นมันตึงนะอันนี้มันก็เป็น
ค่ะ มันมันแย่ยังไงอะคะพระอาจารย์
มันก็เป็นอันนั้นด้วยเขาเรียกอะไรเส้นเลือดขอดด้วยนะแต่มันก็ไม่ปวดนะ
ค่ะ อ๋อตรงตรงใต้เข่าใช่ไหมพระอาจารย์ข้อพับข้อพับเข่า
นี่ นี่ข้อพับข้อพับ
อ๋อค่ะ
มันเส้นมันตึงแล้วทีนี้มันเดินไม่ไหวแล้วมันเดินไม่ไหวแล้วตึงไปหมดมันเดินแทบไม่ไหวเลยนะพอได้กินยาตัวนี้ไปมันก็ก็ดีขึ้นนะมันก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะกินดีบูนใช่ไหมคะพระอาจารย์
ดีบูนนี่เนี่ยนะตอนแรกเราเป็นอะไร
ค่ะ
อืมผมเพียนผมนะ
อ๋อตัวผงตัวกล่องนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
เป็นผง อ่าเป็นผงเป็นผงก่อนพอต่อไปต่อไปก็มันดีขึ้นแล้วก็กินเป็นเป็นเม็ดนะเป็นเป็นแคปซูลนะรู้สึกว่ามันดีนะก็ดีขึ้นเลยนะสองกล่องขึ้นไปนะ
ค่ะ แคปซูลใช่ไหมคะ สองกล่อง
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อนละ
อ๋อ
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อน
ตรงเข่าใช่ไหมคะพระอาจารย์
ตรงเส้น เส้นเส้นอะไรนะ เส้นทุกอย่างนะทั้งสองข้างเลยนะ
อ๋อเข่าทั้งสองข้าง
ตรงตรงเส้นอะไรพวกนี้นะมันตึงไม่หมดเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอกินเข้าไปปุ๊บมันก็เออรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรพวกนี้
อืม
มันดีขึ้นมากมันเดินเหินไปมันมันสะดวกกันนะมันคล่องแคล่วนะคล่องแคล่วอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
มันดีขึ้นมากอีตอนไม่ได้กินนะแทบไม่อยากบินเลย
ค่ะ <laughs> ใช่ไม่อยากบิณฑบาตเลยไม่อยากเดินเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
แทบแทบไม่อยากบินเลยอย่างนี้ อ่าไม่อยากมันมันตึงไม่หมดเลยนะเส้นมันเส้นมันยึดเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแล้วจะมากินยาเลยไหมกินยามาหลายอย่างมันก็ไม่หายมันมันท้อมันแท้กันนะหนูนะ
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
มันท้อมันแท้มาเห็นตัวนี้ ก็เลยว่าก็เลยลองดูนะ
ค่ะพระอาจารย์
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
ค่ะ
อืมลองดูสักครั้งก็ไม่เสียหายพอกินมาเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นนะดีขึ้น
ค่ะคือดีขึ้นเรื่อยๆจากที่เราได้ทานใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ดีขึ้นมากดีขึ้นมันแทบไม่อยากทำอะไรเลยหนู
อืม อ๋อ
เส้นนะนะ
ค่ะ
เส้นโอ้โหมันปวดมันเมื่อยมันล้านะ
ค่ะ
พอกินตัวนี้เข้าไปเอออะไรมันก็สะดวกมันคล่องขึ้นนะคล่องแคล่วอะไรนะทำอะไรนะคล่องแคล่วดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกได้คำเดียวว่าดีนะ
ค่ะ
ขอบอกต่อบางคนเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนั้นแต่ก็อยากให้ลองดูนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่มาก็กินมาหลายอย่างมันก็ไม่เห็นหายอะไรพวกนั้นคือบางตัวที่กินเข้าไปมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะคิดว่าตัวตัวที่พึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะที่พึ่งตัวสุดท้ายแล้วกินมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบนั้นดีดีขอบอกได้คำเดียวว่าดี
ค่ะ ค่ะ
ขอบอกต่อเป็นวิทยาทานเนาะ
อ๋อค่ะแล้วครับ
เป็นวิทยาทานคนคือไม่ว่าญาติโยมหรือพระอะไรพวกนั้นนะเดินเหินไม่ได้เกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเส้นก็อยากจะให้ลองกินผลิตภัณฑ์ดีบุญนี่ดูนะมันจะช่วยให้คลายเส้นคลายอะไรคลายเส้นปวดหัวเข่าอะไรพวกนี้แต่ไม่อยากให้เชื่อนะแต่อยากให้เขาลองดูก่อนเดินคล่องเลยหนูเว้ย เมื่อก่อนนี้
จาก จากที่ก่อนลงน้ำหนักได้
แต่ก่อนพระอาจารย์เดินเดินนี่ลงน้ำหนักอย่างนี้ได้ไหมคะพระอาจารย์
โอ้ มันมันตึงมันเดินไม่คล่องกว่านี้โยม
ค่ะ
แต่ละก้าวแต่ละก้าวขาอะไรพวกนี้นะมันมันเส้นมันตึงอะเส้นมันตึงไปหมดเลย
อืมแต่ตอนนี้พระอาจารย์เดินได้สบายเลยเนาะ
คล่องเลยคล่อง
คล่องเลยนะพระอาจารย์เดินมาเลยค่ะพระอาจารย์
อ่าคล่องเลยคล่องเลย
อืม
สวัสดีค่ะ ต้อยดีบูลนะคะ วันนี้นะคะ ต้อยมาเยี่ยมคุณลูกค้านะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะตำบลแม่ศรีอาจารย์นะคะ อยู่ที่วัดสุเมธพระอาจารย์เนี่ยค่ะ มีอาการปวดเข่าตึงปวดเมื่อยตามร่างกายนะเอ่อเดินไม่ไหวเดินลำบาก ก็หลังจากที่ได้ทานดีบูลไป เจ็ดถึงสิบ กล่องได้ ใช่ไหมคะพระอาจารย์พระอาจารย์ดีขึ้นมากนะคะ
อ่ะ
สามารถเดินไปบิณฑบาตได้จากตอนแรกที่ เดินไปบิณฑบาตแทบจะไม่ได้เลยนะคะ ทุกวันนี้พระอาจารย์มีสุขภาพที่ดีขึ้นมากนะคะ แข็งแรงขึ้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ดูคลิปวิดีโอมาหลายคลิปแล้ว แต่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ที่จะสั่งซื้อดีบูนนะคะ วันนี้ค่ะได้ฟังจากพระอาจารย์แล้ว อยากให้ตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าตัวดีบูนสามารถตอบโจทย์อาการของปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ข้อเข่าเสื่อมนะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา สามารถตอบโจทย์ได้ดีจริงๆนะคะสำหรับท่านใดที่ยังลังเลอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม ก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแต่ละอาการสูตรการทานแต่ละอาการก็จะแตกต่างกันไปตามอาการนะคะวันนี้ต้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ